สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ช่องนนทรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู คลองช่องนนทรีล่าสุดนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราพามาช่วงตอนเย็นนะครับ ที่ยังมีแสงอาทิตย์อยู่ แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พามาตอนกลางคืนบ้าง ตอนที่เขาเปิดไฟสวยๆนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ 25 มกราคม เป็นวันที่เขาจะเปิดสะพานเดินเชื่อมจาก ตรงนี้ครับสะพานคลองช่องนนทรีตรงนี้ ไป เชื่อมที่ทำเป็นแบบคลองช่องนนทรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูว่าเป็นอย่างไรบ้างโอ้ไฟสวยมาก ดู <laughs> ไฟเขายังประดับแบบคล้ายๆไฟปีใหม่อยู่นะ ดูบรรยากาศแบบสวยมากเลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสะพานช่องนนทรีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่คนจะมาถ่ายรูปกันบ่อยๆนะครับ ก็จะมีเป็นสะพานแล้วก็มีประดับไฟต่างๆเนี่ยอยู่ตรงบริเวณด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินตรงไปนะ นี่ก็คือ เดินตรงนี้ไปนิดนึง ก็จะไปถึงสะพาน โอ้ยตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ เปิดให้บริการทางเชื่อมไปสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีปลายเดือนมกราคม 2565 อ๋อ อันนี้ยังไม่เปิดเลยอ่ะเอาวันนี้วันที่ 25 มกราแล้วนะ เหลืออีก ประมาณ26 27 28 29 30 31อ่ะอีกประมาณ 6 วัน โห ยังไม่เปิดนะครับทุกคน วันที่ 25 นี่ยังไม่เปิดนะครับ นี่เลย จะเปิดปลายเดือนมกรานะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย เพื่อที่จะมาดูว่าเขาเปิดหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูตรง ถนนนี้ก่อน โอ้ยสวยมาก ไปเดี๋ยวเราลงไปดูคลองช่องนนทรีตอน ที่เขาเปิดไฟกลางคืนกันดีกว่า จากการที่เดินไป <laughs> ดูด้านหน้า รู้สึกว่าไม่มีไฟอะไรเลยทุกคน ปิดไฟมืดเลยอ่ะ แล้วเขาเปิดให้เข้าไปหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้ เนี่ยผ่านมาประมาณ1เดือนคือครั้งแรกคลิปแรกที่เราพามาคือวันที่25ธันวาคมนะครับนี่ผ่านมา1เดือนก็คือวันที่25มกราคม2565นะครับเรามาดูอีกรอบหนึ่งว่าที่สวนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บรรยากาศเขาเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ต่างๆอยู่นะ แต่ว่าเหมือนไม่มีไฟเขาไม่เปิดไฟอะไรแล้วอะ เราสามารถที่จะไปเดินเล่นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู พาไปเดินดูนิดๆหน่อยๆนะก่อนกลับบ้าน พอดีผ่านมาฝั่งทางนี้นะก็เลย ผ่านมาเดือนนึงละลองไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานลอยนะครับโอ้ดูไฟ รถ กรุงเทพมหานคร นี่แหละชีวิตชุมชนเมือง รถก็จะติดนิดนึงนะครับเป็นช่วง ตอนนี้ที่เรามาประมาณ 6:30นะครับ 6:30ก็จะรถติดนิดนึงเพราะว่าคนกำลังกลับบ้าน แล้วก็นี่เลยโอ้ให้ดูด้านนี้ นี่ด้านนี้ รถเยอะมาก แต่ว่า เรา ผ่านไป1เดือนที่ผ่านมา เราลองมาดูด้านนี้ เขาไม่เปิดไฟ เขาไม่ได้เปิดไฟอะไรนะทุกคน เหมือนกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีไฟ ก็ครั้งที่แล้วที่มาวันที่ 25 ธันวาคมเนี่ยมันก็จะเป็นวันแบบ คริสต์มาสพอดีนะครับวันคริสต์มาสขึ้นปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เขาก็เอาไฟออกแล้ว ก็เลยน่าจะ ไม่มีไฟประดับอะไรเพิ่มเติมนะก็ น่าจะประมาณนี้แหละเนี่ยคือเป็นแบบ เป็นคลอง ไหนให้ดู หลังจาก1เดือนผ่านไป เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนั้นน่าจะ อ๋ออันนั้นน่าจะแบบกำลังเอาอะไรมาแบบปลูกเพิ่มเติมมาทำเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ นู่นด้านนู้นก็มี นู่นเลยนะครับ แต่ว่า ตอนนี้รู้สึกว่าจะ เข้าไปน่าจะเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะว่าแบบ เหมือนเขาปิดไฟหมดเลยอะ มืดตื้อๆเลย อ๋อ เอามาดูด้านนี้ อ๋อด้านนี้เขาเหมือนแบบเอา อุปกรณ์ที่เป็นแบบพิมพ์ลายนะครับ เนี่ยด้านข้างเนี่ยมันจะมีเนี่ย ฝั่งด้านนี้ก็คือเป็นแบบพิมพ์ลายแต่ว่าติดครบหมดแล้วนะ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านขวามือ ฝั่งด้านขวามือนี้ก็กำลังแบบทยอยติดเนี่ยเอามาตั้งเพิ่มเติมละ เราคิดว่าเขาน่าจะเสร็จเรียบร้อยน่าจะเปิดไฟอะไรอย่างนี้แล้วนะผ่านมาเดือนนึงนะครับ 25 จนถึงวันที่ 25 มกราคม 1 เดือนพอดีเลยเนี่ยแล้วก็เลยแบบ ลองมาดูอีกทีหนึ่งพอดีผ่านมาฝั่งด้านนี้เนี่ยก็เลยแบบพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับว่าบรรยากาศสวยขนาดไหน ก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้คือฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำนะทำสุดแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนู้นยังไม่ได้ทำสวยมากเลย เมือง อ๋อด้านนี้ โอ้ เนี่ย เขากำลังก่อสร้างอยู่ ด้านนี้ก็มีเนี่ย แต่ว่าแบบไม่ได้เปิดไฟ ให้เข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวเราลองลงไปด้านล่างแล้วก็ไปถามพี่รปภ.ดูนะครับว่าเราสามารถแบบเดินชมบรรยากาศได้หรือเปล่าแต่ว่าชมบรรยากาศมันก็ไม่มีไฟนะทุกคน เพราะว่าวันที่เรามาวันที่ 25 ธันวาคมตอนนั้นเขาแบบเปิดไฟตรงสะพานนะครับที่เรามาถ่ายอ่ะย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้นะเขาก็มีเปิดไฟแล้วก็มีแบบติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะส่องสว่างนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะแบบอยู่ระหว่างการก่อสร้างเพิ่มเติมไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถ้ามาช่วงนี้ ประมาณแบบเนี่ยมกราคมเนี่ยแนะนำให้มาช่วงกลางวันอยู่นะครับให้มันมีแสงเรา คิดว่าเราจะมาตอนกลางคืนนะเพราะว่าแบบเราจะมาดูว่าแบบเวลากลางคืนช่วง 6 โมงเย็นทุ่มนึงเนี่ยแสงไฟมันจะสวยขนาดไหนนะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีแสงไฟเลย เดี๋ยวลองไปดูด้านนู้นดีกว่า ทุกคนดูจาก <laughs> บรรยากาศเราน่าจะเข้าไม่ได้นะเพราะว่าฝั่งด้านนู้นนี่ฝั่งด้านที่มันลง สะพานลอยตรงนี้นะครับเขาก็จะมีแบบรั้วกั้นไม่ให้ลงนะฮะฝั่งด้านนู้นก็เหมือนแบบมี อุปกรณ์การก่อสร้างอยู่แล้วก็ลงด้านนู้นไม่ได้แล้วก็ เดี๋ยวเราลงมาด้านนี้ดู หรือว่าเราต้องข้ามอ๋อเราต้องข้าม ทางม้าลายไปหรือเปล่า อ๋อเราเห็นป้ายแล้วทุกคนตอนนี้เขาปิดนะครับเนี่ยมีป้ายอยู่ด้านล่างว่าปิดให้บริการตอนนี้ก็อาจจะยังไม่สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะทุกคนถ้า ใครจะมาก็ช่วงนี้ยังมาไม่ได้นะยังปิดให้บริการอยู่เดี๋ยวรอให้เขาก่อสร้างตรงนี้เสร็จนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะก็น่าจะเขาบอกว่าประมาณปลายเดือนนะอีกประมาณ6วันนะ น่าจะต้องรอประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จริงๆอ่ะมันจะมีเป็นสะพานมาแล้วก็มีไฟแบบยาวมาเลยตรงเนี้ย จากคลิปเดิมที่เราเคยพามานะแต่ว่าตอนนี้เขาปิดอยู่ก็เลยปิดไฟเงียบเลยอ่ะ โดนทุกคน เห็นนะ เขามีแบบ กำลัง ทำสะพานอะไรแบบสูงด้านบนนะครับ อ๋อ อันนั้นแบบมีรถ BRT อะไรอย่างงี้ด้วยนะเดี๋ยวเราก็จะ เดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู ประมาณสัก ต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่อยมาดูใหม่ นะรถ BRT สถานีด้านหน้าคือเป็นรถ BRT นะครับ เขามีเลน BRT มีเลนโดยตรงเลยนะเลนรถเขาโดยตรงเลยแล้วก็เนี่ยมี ผู้ใช้บริการแบบประชาชนต่างๆก็ไปใช้บริการกันอยู่ด้านใน อันนี้ก็ เนี่ยมันจะจริงๆอ่ะมันจะเชื่อมจากทาง สะพานตรงนี้แล้วก็ตรงรถ BRT นี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ปิดอยู่น่าจะปิดเพราะว่าก่อสร้างอยู่นะ อาจจะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมอยู่นะครับ1 เดือนหลังจากเปิด ก็พามาดูประมาณนี้นะ <laughs> เฮ้ยน้อง โอ้ เห็นนะพามาดูไฟ ถ้าเราไม่ได้ดูไฟที่ช่องนนทรีคลองช่องนนทรีแล้วก็มาดูไฟรถนะ เนี่ยดูรถดิ เยอะมาก รถเยอะมากนู่นติดยาวไปถึงนู่น ไกลมากอันนี้คือฝั่งด้านนี้ใช่ไหมด้านนู้นก็ติดเนี่ยด้านนู้นก็คือ เยอะมาก ด้านนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ สวยมากเลยวิวอ่ะ ไป เดี๋ยวเรา ก็น่าจะ ประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เขา มีป้ายบอกว่าเขาจะเสร็จประมาณ ปลายมกราคม65อีกประมาณ6วันน่าจะเสร็จนะ เพราะว่ามันเหลือแค่ เนี่ย แค่ทำทางตัวนี้อีกนิดเดียวเอง เนี่ยตรงเนี้ย เหลือแค่แบบทำรั้วติดไฟอะไรนิดหน่อยนะครับ น่าจะประมาณแบบ 1-2 กุมภาอะไรก็น่าจะมาใช้บริการได้แล้วมั้งคิดว่านะ มาดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้สวยกว่า <laughs> มีไฟแบบประดับเยอะแยะเลย โอ้ นี่ถ้าใครแบบ อยู่ใกล้แถวนี้หรือว่าเดินทางมาได้นะประมาณสัก 6:30 ทุ่มหนึ่งเนี่ยมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะครับสวยมาก ดู เขายังแบบติด ต้นคริสต์มาสอันนี้เป็นขวดนะครับ ทำมาจากขวด สวยดี พามาดู บรรยากาศของรถ ดูรถในกรุงเทพเรา โอ้ เยอะมาก อันนี้ก็ ติดเป็นอันนี้ด้วย น่าจะติดเป็น เทศกาลตรุษจีนแล้วนะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะตรุษจีนแล้วด้านข้างนี่ก็ติดตรุษจีน ไฟสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะคนก็จะชอบมาถ่ายรูปกันนะตรงเนี้ย กลางคืนก็สวยกลางวันก็สวยนะ แต่ว่าตรงกลางเขาก็ยังทำเป็นแบบ Happy New Year อยู่ โอ้ สวยดี ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ อดเลยวันนี้กะว่าจะพาทุกคนมาดูไฟสวยๆซะหน่อยมาตอนเย็นเพราะว่ามีคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นไฟตอนกลางคืนเราก็เลยรอ คิดว่าเขาน่าจะทำสะพานเสร็จแล้วนะเพราะว่าผ่านมาเดือนหนึ่งเขาบอกว่าประมาณปลายเดือนมกราคมก็เลย มาวันที่25เดี๋ยวเราค่อยมาเดือนกุมภาพันธ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ก็เดี๋ยวเดินไป รถไฟฟ้า ช่องนนทรีนะครับ ไป ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ